คลิปนี้มารีวิวของล๊อตใหม่นะคะ ก็จะมีมาแค่สี่ชิ้นเนาะ โอเค ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้นะ brush bun นะ slow นะคะ ไม่ขายนะ เห็นนะ ชิ้นต่อไปเป็นไอติมโคนนะคะ เป็นของคุมะนะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นโดนัท Hello Kitty โดนัท Hello Kitty ไม่ slow นะ แต่น่ารักนะคะ และต่อไปสุดท้ายก็จะเป็น Rush Bun นะ slow ก็จะมีอยู่สี่ชิ้นเนาะ แล้วก็จะมี homemade ที่เราซื้อมาด้วย อันนี้เราซื้อมาจากเพื่อนเรานะ เดี๋ยวหยิบให้ดู อ่ะ ก็จะเป็นเต่านะ ความจริงมัน slow แต่ว่าเราแกะออกจากถุงไง มัน slow เพราะถุง แกะออกจากถุงแล้วมันเลยไม่ slow แต่มันน่ารักนะ เห็นไหม โอเค ก็จะมาสี่ชิ้นแล้วก็ homemade อีกหนึ่งชิ้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ